สวัสดีครับวันนี้ผมมีแว่นตาจะมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่นตา OPHTUS นั่นเองนะครับผมตัวนี้ที่ผมใส่นะครับผมมีน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้อยู่หน้าคอมนานๆนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานนะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์เพจ OPHTUS อยู่นะครับพิเศษนะผมสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับสามารถใช้โค้ด mr.zeroz เพื่อเป็นส่วนลด100 บาทในการสั่งซื้อได้นะครับผมครับผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของยังไม่อยู่ในเกมวันนี้เราอยู่ในหน้าจอ Discord ของBlox Fruits นะครับผม หลายๆวันที่ผ่านมาผมไม่สบายนะครับทำให้ผมไม่ได้มีคลิปลงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเสียงยังไม่กลับมาดีนะฮะแต่คือไข้เคยนี่หายหมดแล้วนะครับเป็นปกติแล้วเอาเป็นว่าก็เลยมาทำวิดีโอแล้วคือเมื่อวันที่9นะครับไม่ใช่วันที่9เนี่ยเมื่อวันที่6นะครับผมก็มี sneak peek นะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เขาจะปล่อยออกมาแล้วก็จะประกาศวันว่าวันไหนจะอัปเดตนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าอัปเดตวันที่เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณไม่เดือนหน้าก็ปลายเดือนนี้นะครับผมคิดประมาณนั้นเพราะว่าหลายๆอย่างก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดันอะไรอย่างนี้เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มาเล่นนะครับแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าในอัปเดตต่อไปนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผมว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาหรือว่าผลอะไรที่ awake อันที่2นะฮะนั่นก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับด้วยนะฮะ โอเคอันนี้ผมจะขอขอบมาอยู่แค่ช่วงหน้าจอเขานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแปลว่าเขามีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าสวัสดีทุกคนวันนี้จะมาโชว์นะครับผม Final Sneak Peek ก็คือSneak Peek ตัวสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เขาจะปล่อยอัปเดต 12 นะครับเขามาเพื่อที่จะโชว์ว่า raid boss นะครับตัว เกาะต่อไปนั้นมันจะมีอะไรนะครับก็คือเป็น Dark นะครับ Dark Fruit นะครับที่เป็นผลปีศาจที่ awake ผลต่อไปก็คือจะมีผลแสงแล้วก็มีผล Dark ด้วยนะครับซึ่ง ถามว่ามันดีไหมส่วนตัวผมคิดว่าผล Dark เป็นผลที่ damage มันแรงอยู่เหมือนกันนะครับตอนที่ผมสู้กับหนวดดำเนี่ยเอาเป็นว่าผลเนี้ยมันดีมากๆเลยเนี่ยในวิดีโอเนี้ยจะมี5เกาะนะครับผมของ เจ้าตัวเกาะเนี่ย
Pilots for the dark wave.
นะผมจะมี5เกาะที่เป็น raid boss นะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเป็นผลสั่นอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าเป็นของสั่นแล้วก็จะมีแบบ เป็นหลายๆเกาะอะไรประมาณนี้คือแต่ละเกาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับไม่ได้แบบว่าสร้างมา1เกาะแล้วก็คือใช้ เขาเรียกว่าอะไรเอามอนแต่ละตัวของผลตื่นนั้นมาใส่อันนั้นมันไม่ใช่นะคือสร้างเกาะเป็นของตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งไฟอะไรเงี้ยคือแตกต่างกันไปซึ่ง Dark แล้วก็ Light เนี่ยก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับเขาบอกว่าในคลิปเนี่ยมันจะมี skill ของ Dark Fruit เนี่ยในเนี้ยบ้างนะครับตอนที่เขาไปสู้กับบอสนะครับผมก็คือมันจะโชว์นิดหน่อยแต่คือเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยแหละผล Light เนี่ยก็จะมี5เกาะนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเร่ง speed นะครับผมเป็น คูณ3นะครับจนกว่าเขาจะไปเกาะบอสนะครับแล้วเขาก็จะโชว์ skill ให้ดู ซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเป็นแค่เกาะนะครับเนี่ยฮะ ไม่ค่อยมีอะไร ก็จะไม่มีอะไรมากก็เขาบอกว่าบอกเขาด้วยว่าพวกคุณน่ะคิดยังไงกับเกาะใหม่ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะมันก็แค่มันก็ปกติว่า raid boss ก็คือเกาะก็คือมันก็จะแตกต่างกันไป มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่ แต่ ถามว่ามันดีไหมมันดีนะมันทำให้เกมไม่น่าเบื่อแบบเวลาเราลงแต่ละเกาะอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะเกาะบอสเกาะบอสก็จะเป็นเกาะแบบนี้นะครับทุกคนเกาะบอสของผลมืดนะครับจะเป็นปราสาทนะครับจะคล้ายๆกับใน New World แหละคือใน New World ก็จะมีไอตัว smoke มันอยู่ในนี้ใช่ไหมอันนี้จะคล้ายๆกันแต่ว่าข้างในมันจะกว้างนะ ข้างในมันจะกว้างมาก มันก็จะมีมอนอะ ตกลงมาจากตรงนี้นะครับ <coughs> เราต้องมีคนไปเคลียร์ข้างบนด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill มีอะไรบ้าง นี่คือ เขาบอกว่าคืออันเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ของ skill ผล dark นะครับ เห็นนะที่มืดๆเนี่ยเป็น skill ของผล dark โอเคก็ที่เห็นก็จะมีเป็นแสงดำๆนะครับผม นี่ไอ้ลูกเมื่อกี้ก็คือผลมืดเหมือนกันเขาบอกว่า skill ผล dark เนี่ยมันจะทำให้มีสีดำสีขาวแฟลชอยู่หน้าจออะไรเงี้ยเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมถ้าเกิดเราเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนั้นก็อันเนี้ยไอ้ผลมืดเนี่ยมันจะเป็นผล skill ของไอ้ตัวเนี้ยแหละ ไอ้ตัว บอสเนี่ยแหละนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับก็เป็นแค่สู้กับบอสอันนี้ผมจะขอไม่ ลงรายละเอียดเยอะนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูนะครับผมจะทิ้งคลิปวิดีโอนี้ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ mygame43 นะครับที่ทำคลิปออกมาแล้วก็ให้พวกเราได้ดูกันนะครับแล้วก็ผมก็ต้องมาบอกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของคลิปเขาแบบว่าเอาคลิปเขามาดั้งดูอะไรอย่างนี้นะฮะการโจมตีความมืดเนี่ยของแบ็คโฮเนี่ยมันก็ตื่นแล้วนะมันมองยากที่จะเห็นอะไรประมาณนั้นบาบาว่าไปเขาไม่มีอะไรครับก็แค่สู้กับบอสเขาบอกว่าไอ้ skill ใหม่ของ V ของ Darknet เนี่ยมันแรงมากแล้วก็ powerful สัสๆเลยแบบมันแรงมากๆครับ skill V เขาบอกว่าอัปเดตเนี้ยนะครับผมจะมาพร้อมกับเกาะใหม่นะครับผมแล้วก็มากับ Enemy ใหม่ ที่จะต่อสู้ด้วยนะครับแล้วรวมทั้ง Level Cap ก็จะเพิ่มด้วยก็คือ Level ก็จะเยอะขึ้นก็ ถ้าดูกันจริงๆนะครับ New Island เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีดาบใหม่แล้วก็มี Secret ใหม่ด้วยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเอกลักษณ์ตรงที่มันแบบว่าทุกครั้งที่อัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มมาแบบว่าเป็น Secret แบบไม่ได้บอกมาใน Notepad อะไรเงี้ยคือมันดีมากๆตรงแบบมันทำให้ผู้เล่นนั้นน่าค้นหานะครับแล้วก็ บอสที่ fight ใหม่เนี่ยมันก็จะมีอาวุธใหม่ด้วย ใช่อาวุธใหม่ถ้ามีอาวุธใหม่เนี่ยมันทำให้ผมนั้นมีไฟในการจะเล่นมากๆเพราะว่าอาวุธใหม่เนี่ยผมชอบอย่างที่ทุกคนรู้ครับผมชอบการใช้ดาบมากๆเพราะว่าดาบเนี่ยมันทำให้ไม่รู้ว่าผมรู้สึกแบบดาบมันเท่อะมันเท่กว่าผลปีศาจเล่นผลปีศาจมันอารมณ์เหมือนคุณไปเล่นเป็นนักเวทอะคุณปล่อย skill ปล่อย skill ปล่อย skill ถ้าเกิดคุณเป็นนักดาบอะคุณก็เข้าไปตีเลยอะไรเงี้ยมี skill ดาบให้สู้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันดูดีกว่า แต่เอาจริงๆ ถ้าเล่นสายดาบกับสายผลเนี่ย ผมคิดว่าสายผลเนี่ยมันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่านะครับ ต่อไปก็คือ level cap ก็จะทำให้ดาบคุณนั้นแรงขึ้นนะครับ เพราะว่า stat ก็จะสูงขึ้นนะครับผม มันก็จะมี ทำให้คุณนั้นวิ่งเละวิ่งไม่เชิง dash ได้เยอะขึ้นนะครับ มีเลือดเยอะขึ้น ค่าผลปีศาจที่ดีขึ้นนะครับ ใครที่ใช้สายปืนเนี่ย ผมลืมไปเลยนะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าปืนในเกมนี้ มันมีประโยชน์ตรงแค่ดึงมอนช่วงแรกๆนะครับ ช่วงหลังๆนี่คือก็ฟาร์มน่าจะสะดวกละ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาจะโพสต์วันที่จะอัปเดตวันที่ 12อัปเดต 12 เนี่ยเขาจะบอกอีกทีนะว่าอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่คลิปนี้เขาปล่อย เอาเป็นว่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูมาก่อนนะครับ ก็จะมีผลแสงด้วยนะครับ ที่จะตื่นนะครับผม อันนี้นะฮะ พิวยิงเป็นธนูไป ก็ผลนี้เป็นผลที่ผม ทำตันแล้วนะครับ ในอัปเดตที่ 12 เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนนั้นช่วยคอมเมนต์นะครับว่าผมจะ awake สายอะไรมาก่อนดี ผลอะไรมาก่อนดี ระหว่างผลแสงกับผลมืดนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับผมก็คลิปนี้มันก็จะไม่น่ามีอะไรครับ ใน Sneak Peek ก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่อันเดียวนะครับ วันที่ 2 วันที่แล้วที่ปล่อยมา แล้วก็ยังไม่มีวันที่ประกาศอัปเดต เลยนะ ก็โอเคคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ เกิดผมพูดแบบติดติดขัดขัดขออภัยด้วยครับ หลังจากที่ผมไม่ได้พูดนานนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยเสียงมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็หายดีแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อนะครับผมก็คือมีผลไฟที่ผมยังไม่ได้ตบบอลนะครับผมก็จะมาทำเป็น collection ใน playlist ของผมด้วยนะครับผมก็ใครที่คิดเห็นยังไงครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และคุณคิดว่าเกาะอะไรจะมาใหม่ ช่วยคอมเมนต์กันไว้ด้วย แล้วก็ดาบที่คิดว่าจะมา ผมคิดว่าผมอยากให้มันเป็นเกาะโมจิอะเกาะของอาตาคาตาคุริอะครับผมอยากได้อาวุธของคาตาคุริมากๆเลย ผมรู้สึกว่า ผลมันมาแล้ว ตัวละครบอสมันควรจะมาได้แล้วนะครับยังไงก็ตามครับยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรจะเข้ามานอกจากผลตื่นทั้ง2ผลนะครับ ผลแสงแล้วก็ผล dark รวมทั้งเกาะอีก 10 เกาะนะครับที่เป็นเกาะใหม่หมายถึงเกาะ raid boss นะครับผมฟาร์มเอาเจ้า fragment เนี่ยมาประมาณ 70,000 แล้ว คงจะได้ใช้ในครั้งหน้านะครับผมก็ใครฟาร์มได้เท่าไหร่แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าในกลุ่มของ Blox Fruits เนี่ยผมเห็นประมาณล้านหนึ่งเนี่ยสูงสุดแล้วนะครับผมนั่นแหละฟาร์มเยอะไปก็ดีครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรเพราะว่าเวลาอัปเกรดมันก็ใช้แค่ 20,000 นะครับผมก็โอเคคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใน episode หน้าในคลิปหน้าในตอนหน้า จะเป็นอะไรฝากติดตามมาด้วย ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปตัดต่อแล้วก็ไปทำธุระกันก่อนนะครับผม โอเค เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย